ถ้าบ่มีการอุ้มหายก็เชื่อว่า เราน่าจะรู้สึก ปลอดภัยหลายขึ้นในการอยู่นำกัน แล้วก็ไว้วางใจกันหลายขึ้น การอุ้มหายมันก็คือกับว่ามัน มีคนหนึ่งผิดแล้วเรา ต้องกำจัดคนนั้นออกไปจากโลกนี้ แล้วมัน การเฮ็ดแบบนั้นก็เฮ็ดให้แฮ่งเฮ็ดให้คนรู้สึกบ่ปลอดภัยว่าเราสิใช้ชีวิตแต่ละมื้อมันสิเป็นจั่งใด เราสิเฮ็ดหยังผิดต่อคนอื่นบ่ มันก็แฮ่งรู้สึกว่าเรา เราเป็นอันตรายอยู่ในแต่ละมื้อ ทั้งๆที่มันบ่ควรจะเป็นจั่งซั้น ก็ ก็อยากให้มัน บ่มีการอุ้มหายต่อไปในโลกนี้ บ่ว่าจะอยู่ประเทศใดอยู่บ่อนใด ก็ ก็ขอให้มันเป็น เหตุการณ์สุดท้ายที่เกิดขึ้น คือ กรณีของสมบัติ แต่ว่าก็ยังมีกรณีอื่นที่เห็นยังเกิดขึ้นอยู่ก็ ก็รู้สึกสะเทือนใจหลายที่ ก็ก็มีแต่หวังว่าบ่อยากให้มี